หน้าร้อนมาค่าไฟพุ่ง แค่เปิดแอร์เพิ่มวันละ สอง ชั่วโมง ค่าไฟเพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ไม่อยากจ่ายค่าไฟเกินตัว มาดูวิธีคำนวณใช้ไฟล่วงหน้า รู้ไว้ก่อนบานปลาย เริ่มจากคำนวณว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดใช้ไฟกี่หน่วยต่อเดือน ด้วยสูตรนี้เลย แต่เดี๋ยวก่อน มีหารมีคูณเยอะขนาดนี้ ถ้าคำนวณเองในกระดาษ คิดก็จะช้า แถมพลาดมาค่าไฟบานไม่รู้ด้วยนะ มาคำนวณให้รวดเร็ว ถูกต้อง แม่นยำ ด้วยเครื่องคิดเลข Illumix ตราช้าง แสดงตัวเลขได้ สิบสอง หลัก พร้อมบอกสัญลักษณ์การคำนวณ รองรับพลังงานแสงอาทิตย์ และแบตเตอรี่ หนึ่งจุดห้า โวลต์ได้ แอร์ใช้ไฟ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ เปิดวันละ แปด ชั่วโมง จะใช้ไฟเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด หน่วย พัดลมใช้ไฟ ห้าสิบ วัตต์ เปิดวันละ แปด ชั่วโมง จะใช้ไฟเดือนละ สิบสอง หน่วย ตู้เย็นใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะใช้ไฟเดือนละ หนึ่งร้อยแปด หน่วย รวมแล้วใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทำความเย็นทั้งหมด สี่ร้อยแปด หน่วย จะเสียค่าไฟประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน แต่เชื่อไหม ถ้าเปิดแอร์เพิ่มแค่วันละ สอง ชั่วโมง จะใช้ไฟทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ หน่วยต่อเดือน ค่าไฟจะพุ่งสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อย บาท หรือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว รู้อย่างนี้แล้วก็อย่าลืมใช้เครื่องคิดเลขคำนวณไฟฟ้าหน้าร้อนกันนะ รู้ก่อนประหยัดค่าไฟก่อน